เบาหวานอันตรายมากกว่าแค่นกเขาไม่ขัน ในปัจจุบันมีรูปแบบการรักษาที่ได้รับความนิยมมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือ shock wave วันนี้นะครับเราจะมาพูดว่า shock wave เป็นนะครับนวัตกรรมที่ถูกคิดมาเพื่อบำบัดให้ร่างกายของเรานะครับ โดยหลักการแล้วเทคโนโลยีนี้จะใช้ในการรักษาการปวดกล้ามเนื้อรวมถึงอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับผมหลักการทำงานคือจูของเราจะแข็งขึ้นได้เลือดต้องเข้าไปเลี้ยงอย่างอวัยวะด้วยความเร็วปกติ นะครับผม แต่เมื่อเลือดวิ่งเข้าไปช้าลงทำให้การแข็งตัวนะครับไม่เป็นปกติก็เลยรู้สึกว่าอาการนกเขาไม่ขันนะครับทีนี้นะครับสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเพราะว่าภาวะเลือดข้นทำให้เลือดนะครับไปเกาะอยู่ตามเส้นเลือดเปรียบเสมือนกับท่อน้ำภายในบ้านนะครับก็คือท่อตันนะครับก่อนท่อจะตันน้ำจะเริ่มไหลลงได้ช้าสาเหตุเพราะว่ามันจะเริ่มมีสิ่งแปลกปลอมไปเกาะตามท่อและพอนานๆไปสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นมันเก็บสะสมมากขึ้นเรื่อยๆมันก็ทำให้เป็นท่อตันซึ่งเราก็ต้องทะลวงท่อหรือว่าใส่พวกไอตัวทำละลายถูกต้องไหมครับเช่นกันครับหลักการเดียวกันกับอาการนกเขาไม่ขันเมื่อเลือดข้นมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับผม เลือดก็ไปยังอวัยวะต่างๆได้ช้าลงนะครับจนถึงเกิดภาวะขาดเลือดเราจะถึงอาการเราถึงจะได้มีโอกาสเห็นอาการมือเท้าชาก็คือเลือดไปเลี้ยงไม่ทันถูกต้องไหมครับเส้นเลือดตีบนะครับรวมถึงสโตรกนะครับคือเลือดขาดเลือดช่วงระยะเวลาแค่ไม่กี่วินาทีก็สามารถทำให้เป็นอัมพาตได้ซึ่งบางทีก็อันตรายถึงชีวิตนะครับผมดังนั้นนะครับเช่นกันเมื่อเลือดไปเลี้ยงที่จูนะครับได้ไม่ทันอย่างที่ควรจะเป็นก็จะเกิดภาวะอาการนกเขาไม่ขันนะครับดังนั้นในคลิปนี้เราจะมุ่งไปยังอาการนกเขาไม่ขันเป็นหลักเรามองว่าการใช้ shock wave นะครับเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุก็คือว่าเป็นการปล่อยคลื่นสัญญาณทำให้เกิดการสั่นเหมือนกับเรากำลังเขย่าแก้วนะครับผมหรือเคาะท่อน้ำซึ่งทำให้ตะกอนหลุดออกแล้วก็ไหลไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเพราะมันเป็นเทคโนโลยีที่เอามาประยุกต์ถูกต้องไหมครับคลื่นสั่นนะครับผมดังนั้นมันจะทำได้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเพราะถ้าคุณไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุนะครับแก้ที่เลือดเมื่อเลือดมันข้นขึ้นเรื่อยๆคราวนี้นะครับมันก็จะกลับไปสู่จุดที่เหมือนกับท่อน้ำตันภายในบ้านนะครับฉะนั้น ถ้าคุณใจร้อนนะครับผมก็แนะนำว่าก็ทำพอมีอาการไม่แข็งปุ๊บไปทำแต่ในขณะเดียวกันคุณก็แก้ปัญหาต้นเหตุควบคู่ไปด้วยนะครับผมในระยะยาวเราจึงต้องทำเลือดให้สะอาดนะครับซึ่งนั่นก็คือเนื้อหาหลักๆของคลิปนี้เราเป็นบริษัทที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ดูแลในด้านนี้นะครับเพื่อที่จะให้ชัดเจนว่าเราต้องการจะสื่อสารนะครับว่าเรามี product ที่จะขายนะครับผม product ของเรานะครับเป็นการค้นคว้านะครับงานวิจัยมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยใช้สามสารสำคัญนะครับก็คือ เอ เค แอล นะครับสารแรกนะครับก็คือนะครับผม Angelica Sinensis นะครับผมตัว A นะครับสารที่สองตัว K Kaempferia parviflora นะครับผมและสารที่สาม Lycium barbarum นะครับซึ่งสามสารนี้นะครับเราก็จะสกัดออกมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ต้นทุนการวิจัยค่อนข้างจะสูงนะครับผม ทำให้เลือดคุณสะอาดขึ้นและเมื่อเลือดสะอาดนะครับเลือดก็จะกลับไปนะครับวิ่งด้วยความเร็วที่ไปที่จูของคุณได้เหมือนเดิมนะครับค่าใช้จ่ายนะครับถือว่าค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับค่าครองชีพของคนไทยก็คือ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับใช้ระยะเวลาในการดูแลนะครับสี่สัปดาห์นะครับนี่คนที่มีภาวะเลือดข้นนะครับแต่คนที่มีภาวะเบาหวานนะครับก็คือเอ่อเลือดข้นค่อนข้างจะสูงนะครับผมอาจจะใช้เวลานานกว่าคนปกติเป็นแปดสัปดาห์ก็คือต้องทานสองชุดนะครับแต่เบื้องต้นนะครับเราแนะนำว่าเนื่องจากว่าพอมันเป็นเรื่องของออนไลน์บางทีเราไม่ได้เจอกันแล้วก็วิเคราะห์ตรวจเลือดกันมันเป็นการถามอาการนะครับฉะนั้นแนะนำว่าต่อให้คุณเป็นเบาหวานก็อยากให้สั่งแค่ทีละหนึ่งชุดก่อนนะครับผมเพราะมีหลายเคสที่กินในชุดแรกแล้วดีจุดที่จะต่างออกไปก็คือว่า เวลาคุณเป็นเบาหวานนะครับผมตับอ่อนนะครับคุณจะผลิตอินซูลินได้น้อยกว่าคนปกติฉะนั้นถ้าให้แนะนำก็คือว่าถ้าเป็นคนปกติหลังจากหายแล้วทุกๆสิบสองเดือนอยากให้สั่งไปทานนะครับผมเพื่อ maintenance ก่อนจะมีปัญหานะครับผมดูแลเรื่องความสะอาดของเลือดแต่ถ้าเป็นเบาหวานแนะนำว่าให้เป็นทุกๆหกเดือนนะครับสั่งไปนะครับคุณสามารถนะครับ ทักนะครับทักทายนะครับเข้ามาสั่งซื้อนะครับตอนนี้เรามีบริการเก็บเงินปลายทางและมีโปรโมชั่น ฟรีค่าธรรมเนียมทั้งหมดนะครับจ่าย สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทแล้วก็จบเลยนะครับช่องทางที่จะซื้อนะครับตอนนี้มีของปลอมออกมาเยอะมากเลยนะครับก็มีหลายท่านนะครับไปซื้อของปลอมมากินนะครับแล้วก็ กินไปหลายชุดเลยจนสุดท้ายแล้วค่าใช้จ่ายในการรักษานะครับเป็นโรคไตแล้วก็มากินของแท้นะครับก็ คิดว่ากินของแท้ไปตั้งแต่แรกดีกว่านะครับผมตอนนี้เราไม่ได้จำหน่ายผ่านตัวแทนที่ไหนนะครับผมเราจำหน่ายผ่านบริษัทอย่างเดียวซึ่งจะมีสี่ช่องทางหลักนะครับเบอร์โทรแรกนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า หก ห้า สี่ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า หก ห้า สี่ หก ห้า นะครับรวมถึง ไลน์ ไอ ดี นะครับผม M A N U C H E A T M A N U C H E A T แล้วก็เพจนะครับ เฟซบุ๊ก Fanpage นะครับนกเขาไม่ขันแก้ได้นะครับลองเช็คเพจที่ มีเบอร์โทรและมีไลน์ที่เหมือนกันเพราะตอนนี้ก็มีเพจปลอมออกมานะครับแล้วก็เพจนกเขาไม่ขันเนี่ยตั้งชื่อนี้เพื่อให้ง่ายกับการค้นหานะครับส่วนถัดมาก็คือเพจ All Man ทุกเรื่องราวของคุณผู้ชายซึ่งเป็นเพจหลักของทางบริษัทนะครับซึ่งเวลาดูก็รีเช็คนิดนึงนะครับให้ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรมือถือครับเป็น เป็นอันนี้นะครับเพราะว่าจะได้ไม่ไปเจอของปลอมเพราะมีเพจที่ทำชื่อคล้ายๆกันออกมาเยอะนะครับผลิตภัณฑ์ของเราขึ้นทะเบียนอย.ถูกต้องนะครับทั้งหมดสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นจะเป็น product ที่ออกแบบมาสำหรับคนที่มีภาวะเลือดข้นจากเบาหวานไขมันความดันถ้าคุณกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้เมื่อเลือดคุณสะอาดมันจะไม่ใช่แค่จูของคุณที่กลับมาทำงานได้เหมือนเดิมแต่ทุกอย่างที่ต้องใช้เลือดนะครับภาวะเลือดในร่างกายทั้งหมดและล่าสุดนะครับผมเราขอเนี่ยไม่เปิดเผยชื่อนะครับมีท่านหนึ่งนะครับผมล่าสุดเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะครับนี่คือเดือนกรกฎาคมสองพันยี่สิบสองนะครับผม คุณหมอลดยาเบาหวานให้แล้ว ถามว่าดีไหมครับ นะครับในวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ